มีข่าวดีสักทีมาลุ้นกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีคู่ไหนกันบ้าง
Be the bright lights that guide you. Remember the time, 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 sticking out the house. All of the
อันดับที่ 5 ลุยส์สกอต นุ่นรมิดา เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบหาดูใจกันมานานนานจนแฟนคลับลุ้นว่าทั้งสองคนจะมีข่าวดีในปีนี้กันหรือเปล่า อันดับที่ 4 ปูปยาโนตวิเศษ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่ค่ะ ที่เป็นแฟนต่างก็ลุ้นอยากจะให้ทั้งสองมีข่าวดี แต่ไม่รู้ว่าคู่นี้จะรีบสละโสดตามคู่หนุ่มน็อตกับสาวชมพู่หรือเปล่า อันดับ 3 แพนเค้กสารวัตรหมีเป็นคู่รักสายบุญที่เหล่าแฟนคลับก็รอลุ้นอยากจะให้สาวแพนสละโสดกับสารวัตรหนุ่มสุดหล่อสักทีค่ะ อันดับที่ 2 อัมพัชราภาแอมพิธาน คู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่แฟนคลับอยากให้สละโสดสักทีค่ะ อันดับหนึ่งต้องยกให้กับคู่นี้เลยค่ะ คู่ของเจ้าหญิงแห่งวงการแอนทองประสมเอธินพันธ์คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่แฟนคลับอยากจะให้แต่งกันมากที่สุด
พี่อ้ำกับพี่แอมค่ะน่ารักมากแล้วก็เคยเจอพี่แอมในงานก็แบบพี่แอมก็เอาดอกไม้มาให้รู้สึกว่าเขาน่ารักอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ